แย่ละสิ อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของบททดสอบนี้กันแน่
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปคะท่านวิว
ท่านแม่มิเรีย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับพวกเรา Jabchay Tv ในวันนี้เรามีการ์ตูนมานำเสนอ เรื่องเด็กหนุ่มผู้ถูกเลี้ยงดูโดยเหล่าทวยเทพ และกลายมาเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง เชิญรับชมได้ครับ
ท่านวิว ท่านจะทำยังไงคะ
อืม เอ๊ะ เอาไงดีวะ สวยละ ฮ่าฮ่า แม็กซ์ ดูสิครับ แม็กมีลูกสาวเกิดใหม่ และเธอก็ล้มป่วย แม็กซ์จึงต้องออกมาตามหาสมุนไพรเพื่อไปช่วยรักษาเธอ ซึ่งที่นั่นก็คือถ้ำมังกร
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วล่ะ นี่คือสมุนไพรที่เขาต้องการครับ แม็กซ์ มีใครคนหนึ่งบอกนายว่าต้องใช้สมุนไพรนี้ใช่ไหม คนคนนั้นคือท่านแม่มิเรียใช่ไหม โอ้ ไม่เป็นไรน่าฉันรู้
ท่านวิว
ท่านแม่มิเรียต้องรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ทำไมถึงยังให้เราทำภารกิจนี้ด้วย ลูกสาวของนายเป็นยังไงบ้าง อืม ฉันเข้าใจ นายก็ต้องการสมุนไพรอยู่ดี
นางไม่ใช่แค่ทดสอบความใจดีของคุณ ยังไงก็ตาม เราควรให้ดอกไม้กับแม็กซ์นะ
อืม ทำยังไงดี ท่านแม่มิเรียไม่มีทางอ่อนข้อให้แน่นอน ถ้าเรากลับไปโดยไม่มีอะไรติดมือ นางไม่มีทางให้เราผ่านบททดสอบนี้ไปได้แน่นอน ไม่ว่าเราจะนำสมุนไพรกลับไปด้วย หรือช่วยลูกสาวของแม็ก และกลับไปหาสมุนไพรอันใหม่อีก ฮ่า ก่อนที่เวลาจะหมดลง ฉันจำเป็นต้องตัดสินใจแล้ว เอาละ
ทำความสะอาดห้องวิวอยู่หรอ เจ้าน่ะไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กซะหน่อยนะ <laughs>
ช่วยออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม เกะกะ ข้าไม่ได้ทำความสะอาดเพื่อที่จะทำให้เจ้ามาทำเลอะเทอะนะ เมื่อวานเจ้าก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินทั้งวันเลย
แต่ข้าอาบน้ำตอนเช้าไปแล้วนะ เจ้าควรจะขอบคุณข้าก่อนสิปะโท เฮ้ย เจ้านี่ช่างเป็นคนไร้มารยาทซะจริง ชิ
โรนิน เจ้าคิดว่าเขาจะผ่านบททดสอบนี้ได้ไหม
ฮะ แงอยู่แล้ว เขาทำได้แน่ มังกรน่ะ มันก็แค่เค้กเดินได้สำหรับวิว ฮะ หรือว่า มิเรีย นี่เจ้า เจ้าทำอะไรลงไป เฮ้ย เจ้าน่ะมันคนหลอกลวง
อย่าพูดแบบนั้นสิโรนิน อย่าเอามารวมกันสิ กวางเองก็ต้องการสมุนไพรเพื่อความอยู่รอดนะ อีกอย่างอ่ะ สมุนไพรฉันก็หมดแล้วจริงๆซะด้วยสิ ถ้าพวกเขาหาสมุนไพรมาเพิ่มได้อีก มันก็ยิ่งดีสำหรับทุกคนนะสิ
นั่นมันเป็นไปไม่ได้
นั่นเรื่องจริง ที่สมุนไพรเติบโตในที่ที่อุดมสมบูรณ์ในส่วนลึกของถ้ำ แต่ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ ก็มีโอกาสเผชิญหน้ากับมังกรมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเข้าไปเพียงลำพังก็อาจจะได้ไปลึกมากพอ แต่ตอนนี้เขามีเวลาที่จำกัดและมีตัวถ่วงด้วย ไม่มีเหตุผลที่เขาจะยอมเสี่ยงเลย และในระดับสูงขึ้นพวกเขาก็จะพบสมุนไพรชั้นดี
ฮะ เข้าใจละ
วิวผู้แสนใจดีของข้า จะต้องเอาสมุนไพรให้แก่กวางแน่นอน เขาจะไม่มีเวลาแม้แต่กระทั่งจะกลับไปหาสมุนไพรอีกครั้ง ฉันจะเอาฟูกของวิวไปตากก่อนละนะ อีกไม่นานห้องนี้ก็ต้องถูกใช้งานแล้ว
อืม เจ้าคิดเช่นนั้นเหรอ
อะไรนะ
เจ้าจะดูถูกเขาไปอีกนานแค่ไหนกัน
ว่าไงนะ ดูถูกเขาเหรอ
ข้าบอกไปแล้ว เจ้านี่เหมือนพี่เลี้ยงเด็กจริงๆ ข้ากับวานเดลก็อยากดูแลเขาเหมือนกันนะ แต่ลองมองดูสิ พวกเราต่างก็รู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน และเติบโตขึ้นมากแค่ไหนตั้งแต่ออกจากหุบเขาแห่งนี้ฮะ ตอนนี้เขาต้องพึ่งตัวเองแล้ว
ลูน่ามาเรียครับ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ
ความปรารถนาของท่านวิว เป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติตาม ท่านจะมอบสมุนไพรให้แก่เขาไม่ใช่เหรอ
แล้วคุณลูน่าว่ายังไงครับ
เราไม่สามารถเพิกเฉยต่อเพื่อนของท่านเมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ
ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่มีเวลามากพอ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะไปถึงที่นั่นด้วยตัวผมเองครับ ชั้นลึกสุดของถ้ำมังกร ถ้าผมวิ่งลงไปถ้ำข้างล่างอีกครั้ง ผมอาจจะเจอแหล่งที่สมุนไพรเติบโตนะครับ รออยู่ที่นี่นะครับ
ไม่นะ เราจะไปกับท่านวิว
ไม่ได้นะครับ มังกรที่อยู่ข้างล่างอาจจะร้ายกาจกว่าตัวที่เราเคยเจอ
นั่นแหละคือเหตุผลที่เราจะไปกับท่านวิว จะเป็นยังไงถ้ามังกรหยุดคุณไว้ได้ และจะเป็นยังไงถ้าคุณไม่เจอสมุนไพรเลย อย่าลืมสิ ว่าจมูกของฉันสามารถได้กลิ่นสมุนไพรนะ
ใช่แล้วครับ เอาละ เรียบร้อย ผมจะไปหาสมุนไพรด้วยตัวเอง ไม่ต้องกังวลนะ รีบไปหาลูกสาวของนายก่อนเลย นั่นเป็นเรื่องสำคัญกว่านะ โอ้ ขาของแม็ก บาดเจ็บจากการวิ่ง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อลูกสาวของเขา เอาละเวทรักษา ครั้งหน้าถ้าเจอกันอีก พาลูกสาวมาเจอกันด้วยล่ะ โอเคนะ ไปเลย แม็กซ์ อ๋อ ตอนนี้ก็ถึงที่เราแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้ เออ ท่านวิวคะ ทำแบบนี้เราจะไปถึงที่นั่นเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชั้นของลมจะปกป้องเราจากพายุ แต่ก็ต้องระวังอย่ากัดลิ้นตัวเองนะครับ
เข้าใจค่ะ
ลูน่ามาเรียครับ มาจบเรื่องนี้กัน
ค่ะ
เอาละไปกันเลย ฮ่าฮู
ข้าทำความสะอาดห้องให้เขาไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันจะไร้จุดหมาย ฮ่า รู้สึกเศร้านิดๆ ข้าจะทำอาหารรอพวกเขากลับมากันละกัน ฮ่าฮ่าฮ่า
ฝากขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ ที่แฟนเพจแงวสั่งแปล ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย อืม โคตรเท่ เฮ้ย